โอ้หล่อมาก ทำดีๆหน่อยดิ อุตส่าห์มาแบบ
เออนี่ทำดีสุดแล้วครับพี่
ทำหน้าดีๆหน่อยเมื่อกี้เอียงมาโอ้โหเป็นมะถังซัมจั๋งเลย
อ๋อโอเคโอเค โอ้ได้ครับได้ครับพี่
เท่แบบเท่หน่อยเท่หน่อย
คือ อันนี้คือต้องถ่ายเพราะว่า กับบรรยากาศแบบนี้นะหายากมากในเมือง
สวยมากๆเลยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่
ณตะนาว
ณตะนาวค่ะ บริเวณรอบๆโรงแรมเนี่ยถูกรายล้อมไปด้วย
อาหาร
แล้วก็ตึกเก่าๆที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยในยุคแบบเก่าๆเลยคน
ใช่ ใช่ ตรงนี้คือเขาเรียกว่าถนนตะนาวใช่ไหมเบฟมันก็เลยเป็นชื่อณตะนาว
ชื่อโรงแรมเต็มๆนะคะชื่อว่าณตะนาว 1969 ซึ่งคอนเซปต์ของโรงแรมนะคะเป็นคอนเซปต์
อ่า
home hotel หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ Hometel เป็นไง
อ๋ออ๋อคือเขามีโฮสเทลก็มีแล้ว
ใช
โมเท่ลก็มีแล้ว hotel ก็มีแล้วอันนี้เป็นอะไรนะ Hometel เออ
Hometel home บวก hotel ให้ความรู้สึกว่า
เฮ้ยเจ๋ง
ให้ความรู้สึกเหมือนเราพักอยู่ที่บ้านแต่จริงๆแล้วเรามา hotel จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่นี่เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตรงที่ว่าเขาอยากให้ความรู้สึกเหมือนอบอุ่น
อืม
feel homey หน่อย
อืม
ไม่ได้หรูหราเหมือนแบบโรงแรม5ดาวแต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน
แต่มันมีเสน่ห์ของมันจริงๆการตกแต่งคือค่อนข้างแบบว่า
ใช่
สวยงามชัดเจนมากแล้ว architect เขาว่าแบบเจ๋งอ่ะคือดีไซน์เจ๋งอ่ะ
architect แปลว่า
สถาปัตยกรรมอะคือเสน่ห์ของในเมืองกรุงเทพจริงๆอ่ะ ที่เรารู้สึกแล้วเดี๋ยวตรงนี้เรามีใกล้ๆด้วยนะมีศาลเจ้าพ่อเสือเดี๋ยวเราจะไปกัน
ใช
ขอไปห่น่อยศาลเจ้าพ่อเสือแล้วมีร้านอาหารเต็มไปหมดเดี๋ยวเราจะไป จุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บก่อนอื่นเลยเราไปดูห้องพักเรากันก่อนว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ
ใช่ มา
โหอันนี้คือ Hometel จริงๆนะ ใช่ไหม
ใช่
คือเสน่ห์ของบ้านตึกแถวอย่างนี้มันคือบันไดอย่างนี้จริง
นี่ รู้ละว่าความรู้สึกเหมือนอะไรเจ้าของคงอยากให้รู้สึกเหมือนเรามานอนบ้านเพื่อนอะเบฟ
ๆเออ
เพราะข้างล่างนี่มีความ
เออ
homey มากมี พิมพ์ดีดมีเครื่องจักร
เออ
มีเครื่องเล่นแผ่นจีแบบ
เครื่องเล่นแผ่นเสียง
แผ่นเสียงแบบใหญ่ๆแบบทุกอย่างมีความแบบ
เออ
โอ s คูลอะ
ใช่
เหมือนมานอนบ้านเพื่อนจริง
เจ๋ง
เฮ้ยขนลุกเลยอะ
ดูดิ
แล้วเขาตกแต่งสวยมากเลยอะทุกคน
อ๋อนี่คือก็คือทางเข้าห้องไปอีกหนึ่งห้อง
อืม
คือสัดส่วนกั้นแบบดีมากอะ
จริงๆเขามีลิฟต์นะคะแต่ว่า
แต่เราอยากได้
เราอยากเดินขึ้นบันได
บรรยากาศ
ไม่ได้กลัวใช่ไหม
อีกแบบ
ไม่ได้กลัวใช่ไหม
อีกแบบหนึ่ง ไม่กลัว
แต่ละมุมอะทุกคนสามารถถ่ายรูปได้ด้วยเริ่มตั้งแต่บันไดเลยนะคะ
เออมุมถ่ายรูปคือใช่
เริ่มตั้งแต่บันไดลิฟต์ทุกสิ่งเลย
อ๋อแล้วนี้คือเหมือนเป็นชื่อห้อง
ใช่ ชื่อห้องอะไรคะ
เออ คิดตา คิดตา
ห้องนั้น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 
คิดตา
ห้องที่เราอยู่กันตอนนี้ชื่อว่าห้องจิตตาค่ะ
อืม
ก็คือแต่ละห้องนะคะจะถูกตั้งชื่อตาม Family Member ของเจ้าของโรงแรม
อืม
ก็จะมีชื่อพี่ชายน้องชายน้องสาวอะไรคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
อ่าอ่าอ่า อ่าก็คือเป็น Hometel จริงๆเป็นเหมือน
อืม
Family Member กันจริงๆ
ใช่
อันนี้คือจุดขายเลยเป็นจุดชมวิวใช่ไหมเป็นจุดชมวิวของเราคันนี้คือเป็นประตูวังเก่าเจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่ถือว่าเป็นวิว signature ของห้องนี้เลยนะ
ของที่นี่เลย ใช่
และไม่ได้มีเฉพาะห้องนี้เท่านั้นนะคะห้องด้านล่างก็มีเหมือนกันที่จะได้
อ่า ก็มี
take วิวนี้
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่เราจะพักนะคือห้อง
ก็คือห้อง
จิระ
ค่ะ
ห้องจิระต้องบอกก่อนชื่อนี้มาจากคุณพ่อของเจ้าของที่นี่เนาะเจ๋งมากเลยอ่ะชื่อเป็น
เป็น
Family Member
เฮ้ยเก๋
เขาไหวไหมเป็นแบบสไลด์ไม่ไหวเดี๋ยวเปิดให้โดสบายโอ้ยนี่ไป
โอ้ยมา อุ้ย ห้องนี้
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เออ
เจ๋งอ่ะ
จะมีห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็นี่ก็จะเป็น
อ่า
ตู้เย็น
อ่า
ตู้เย็น อุ้ยแต่ห้อง
เฮ้ยมุมเนี้ยดีนะ มุมนี้เป็นมุมแบบเหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยใส่รองเท้าก่อนออกงี้
อืม
ไอ้นี่
มุมนี้คือแบบเก๋มาก
คือ คือถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆ
ใช
ต้องบอกเลยว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมแสงเข้าพอดีตรงนี้
่ แล้วเหมือนกับที่ความตั้งใจของเจ้าของโรงแรมเลยว่าอยากให้โรงแรมอ่ะให้ความรู้สึกเหมือนมาค้างบ้านเพื่อน
อืม
แล้วก็อยากให้มีความรู้สึกเหมือนเป็น Hometel หรือ home บวก hotel นั่นเองซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกนั้นจริงๆ
อืม
และพื้นที่ใช้สอยของแต่ละห้องนะคะถูกแบ่งสัดส่วนไว้แบบลงตัวมากๆเลยแล้วก็ตกแต่งภายในคือแบบ สวยอะเออดูดีมากๆเลย อืม
พื้นที่ใช้สอยทุกพื้นที่
ทุกห้องอ่ะ
มันลงตัวแต่ใช้ได้อย่างคุ้มค่า นะ
โอ้ยแต่ดีใจนะที่เบบเลือกห้องเนี้ยให้เรานอนคืนเนี้ย
เจ๋งมากอ่ะ เฮ้ยเขาชอบมากเลยอ่ะ โอ้ยมีอันนี้ด้วยนะคือสำหรับในเมืองจริงแบบอุดหูเนาะ
อืม
กันเสียงดัง
ไม่อุดหูเผื่อสามีกรน เรื่องของเรื่องอ่ะคืออย่างนี้
อืม อืมจ้ะ จ้ะ
อืม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
วิเป็นสัดเป็นส่วนมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อนะ
ฮะ คือแต่ละมุมด้วยแบบ ถ่ายรูปได้ทุกมุม
ถูก
สวยจริงถ่ายรูปได้ทุกมุม
โอ้ย
ใครมานะจากต่างจังหวัดนะอยากมานอนในกรุงเทพไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเที่ยววงเที่ยววัดแถวนี้ หาของกินอร่อยอร่อย ที่นี่เลยสบายมากเลย
แต่แนะนำว่ามาแต่ตัวนะนั่งรถโดยสารมาดีกว่าเพราะว่าแถวนี้เป็นอะไรที่จอดรถนี่คือ
ใช่ ใช่ยากมาก
เออยากมากจริงๆก็คือถ้ามาแถวเนี้ยก็คือต้องตั้งใจกินแถวนี้เที่ยวแถวนี้โดยเฉพาะเลย
ยากมาก อืมใช่หรือก็นั่งรถเข้าเมืองนู่นนี่นั่นก็ว่ากันได้ไปห้องนอน
อืม มี step บอกทุกคนก่อนว่ามันมี step เพราะฉะนั้นแล้วระวังตกบันได
อืม
อุ้ย
ชิลเนาะ
ว้าว
นะ
เฮ้ยเป็นสัดเป็นส่วนอ่ะ
ชิลมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ที่เบบบอกว่าเบบจะ ไปกินอะไรข้างนอกอะขอนอนก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้
คือมันดูดีมากเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเรานอนก่อนแป๊บหนึ่ง พักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพา กินแถวนี้นะแบบ
อืม
จิกจุกจิกแล้วเดี๋ยวไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือกันด้วยดีกว่าไหนๆเราก็มาละ
ไหนๆก็มาละไป
ไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวรู้ว่าเนี้ยเป็นกำแพงอันเนี้ย120 ปีแล้วนะ
เออจริงดิ
เออพี่เจ้าของเขาบอกใช่
โอ้ย
คือมันเจ๋งมากเลยเนาะมันแบบ เนี่ย
กี่ปีนะกี่ปีนะ
120เขาว่าเราถ่ายกันเนี้ยคือแบบมันคลาสสิกมากเลย
นานมาก ถ้าคนอื่นมองผ่านไปผ่านมาก็อาจจะคิดว่าแบบอุ๊ย เพิ่งทำให้มันดูเก่าแก่แต่จริงๆแล้วคือมันเก่าแก่จริงๆ
อ๋อ เออเออ มันเก่าแก่จริงๆใช่
ถ้าเทียบกับฝั่งตรงข้ามนะคะฝั่งนี้ดูคลาสสิกกว่าเยอะฝั่งตรงซุ้มเนี่ยเขาเพิ่ง renovate
ฝั่งตรงข้ามเขา renovate ใหม่ใช่ก็เลยเขาทำให้มันดูสะอาดอะเนาะเข้าใจได้
อืม
ไปะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแถวนี้อร่อยอร่อยนะแล้วเราพยายามจะชิมหลายๆร้านเท่าที่ท้องเราจะไหวนะครับไปลองกันปะ
ค่ะป่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาโรงแรมตอนช่วงแบบบ่ายแก่ๆเย็นๆหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือก่อนปะ แล้วเราก็มาถึงร้านแรกเลยขนมกุยช่ายหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ
ว้า ไกลมาก
ไกลมากอยู่ข้างๆโรงแรม
<laughs> อยู่ข้างๆโรงแรม
ขอลองชิมเลยดีกว่าเขามีกุยช่ายกุยช่ายโทษ
คุยช่วย
กุยช่าย กุยช่ายทอดด้วยเอ
เออมา
ออันนี้ต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียวใช่ไหมครับ มาเรามาลองกันนะโหหน้าตาน่ากินมากอ่ะแล้วเราก็ราดน้ำจิ้มเรียบร้อย
อุ้ย
ของ
ชอบอ่ะไม่รอด้วยอ่ะ
กรอบ แป้งไม่เยอะอะแบบ โอเค
อืม
ดีมากอ่ะไป เฮ้ยเราไปลองร้านอื่นอีกไป
นี่คือร้านที่หนึ่ง
ใช่
อืม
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 ไป พอดีเราได้รับคำแนะนำ
อืม
จากพี่เจ้าของนะ
อืม
บอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ชะอร่อยเออเราเลยจะไปลองกันก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อยู่แถวนี้เนาะ
เฮ้ยเจ๋งอะเนาะ
อุ้ย มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเรามากเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันหาที่จอดไม่ได้ร้านพวกเนี้ยมันเลยเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราอ่ะจะได้มากินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ไปดูกันครับไป ตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ใช่
ไปเราไปชิมกันครับ ว่าเป็นยังไง
ว้าว
โหน่ากินมาก
มา
มาเรามาลองกันนะบะหมี่แห้ง
เมื่อกี้พี่เขามากำชับว่า
ต้มยำสุโขทัย
ให้ทานก่อนปรุงเพราะว่าเขาปรุงมาให้แล้ว
นี่คือน่ากินมากดูดิ
ดูเส้นนะคะคุณ ฉ่ำเวอร์
เออ
เป็นแห้งที่ไม่แบบ ที่ไม่ได้แห้งขนาดนั้น
อันนี้เป็นเส้นบะหมี่แบบ อีกแบบอ่ะ ได้เลย
เริ่มแล้วนะ
เริ่มด้วย อืม
อืม อืม อืม
เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยนะ
เข้าใจ เข้าใจแล้วว่าทำไมไม่ต้องปรุงเออไม่ต้องปรุงจริงๆ
อืม อืม
ใครที่ชอบทานเปรี้ยว แล้วเขามีน้ำซุปมาให้ด้วยนะ
แต่ต้องบอกรสชาติคือเขากำลังดีความเผ็ดอะไรทุกอย่างกำลังดีถ้าใครชอบเผ็ดจัดอาจจะต้องเติมเผ็ดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ตามไปเนาะ
อืม แต่ปกติแล้วเวลาเราสั่งแห้งมาเส้นจะติดกันเลยอะ
ใช่
แต่อันนี้คือฉ่ำมากคือไม่ติดกันน้ำซุปอร่อย
เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปเนาะ
ว้าว
หอมพริกไทยอ่ะ
ชอบอะเหมือนเรามาเที่ยวเมืองไทยอะเหมือนเราไม่ได้อยู่ที่ไทยอะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเรามาเที่ยวกรุงเทพ
เออเหมือนเรามาเที่ยวเมืองไทยอะ
สั่งมาก
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
อิ่มกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปศาลเจ้าพ่อเสือก่อน อย่างน้อยเรามาแถวนี้คือเราต้องมาไหว้หน่อย
ใช่ค่ะ
นะ เพื่อเป็น
สิริมงคล
สิริมงคล
จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่าศาลเจ้าพ่อเสือเขาจะมีสิ่งที่ต้องห้ามอยู่นะสำหรับคนที่เกิดปี
ปีหมูเออ
หมู คนที่เกิดปีหมูนะคะ เข้าไปไม่ได้นะ เขาจะมีป้ายแปะตั้งแต่ข้างหน้าเลย
อืม ใช่
เมลช็อกโกแลตค่ะ
เออเอาอะไรดี
ตรงนี้นะคะเป็นโซน coffee shop ของ ที่อยู่ด้านล่างของโรงแรมอีกทีหนึ่งนะคะ
คือก็ยังมีกลิ่นอายความแบบมีเสน่ห์ความเป็น cozy เนาะ homey homey หน่อยเนาะ
ใช่
ผมเอา Thai milk tea ครับ
แหมมาเมืองไทยก็ต้องกินชาเย็นสิจ๊ะชาไทย
ใช่จ้ะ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 
อร่อยอ่ะ
คือบรรยากาศตรงนี้ชิลมากแบบ cozy นิดๆนะแล้วก็แต่ตรงนี้มีทีเด็ด เราเปิดดูวิวผนังตึกเก่าเอ้ยแบบยุคร5เลยอะ เจ๋งมาก ไง เอ นี่เราเปิดไปสุดได้ แต่ตรงนี้เป็น อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่กระจกนะจ๊ะ ชิลมาก
ค่ะเราสองคนนะคะก็ไปทานมาแล้ว
อืม
ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือมาแล้ว
ใช่
แล้วตอนนี้หน้าเราก็เมือกมากเพราะว่าเราร้อนเราก็อิ่มแล้วก็แบบ
ตอนนี้คือ อิ่มเหนื่อยอิ่มบุญอิ่มท้อง
อิ่มใจ
พร้อมนั่งชิล ทอดอารมณ์
คือตอนแรกอะเราคุยกันไว้ว่าเราอะจะไปชิลข้างนอก
ใช่
แต่ทีนี้พอเราเข้ามาเห็นห้องตอนเราเช็คอินเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมาชิลที่นี่ดีกว่า
นั่งชิลได้เลยเครื่องดื่มพร้อม
ดื่มด่ำกับบรรยากาศได้เลยนะคะตอนนี้เราก็นั่งอยู่ตรงโซนล็อบบี้นี่แหละแต่ว่าในอนาคตนะคะตรง rooftop นะคะก็จะมีให้นั่งชิล
ใช่ อ่า จะเป็นโซนไวน์ ตรงนี้ก็นั่งชิลได้นะ
จะ
นั่งชิลได้มีเพลงฟังมีอะไรแบบ โอเคเลยเรื่อยๆทอดอารมณ์ได้
ถ้าต้องการบรรยากาศแบบ โรแมนติกสักนิดนึงอยากจะดูพระอาทิตย์ตกดินแนะนำเลยในอนาคต
rooftop เลย
rooftop
อืม
สามารถเปิดให้คนภายนอกเข้ามาได้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เฉพาะ
อืม
ลูกค้าของโรงแรมเท่านั้นนะคะ วันนี้เราสองคนก็ขอชิลที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนอนที่ห้องพักของเราชื่อห้องอะไรคะห้องพักเรา
ห้อง จิระครับ
เกือบเกือบ
กำลังคิดอยู่ครับตอนแรกคิดถึงจิตตาใช่
จิตเหรอ
เป็นห้องจิระครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนก็อิ่มหนำสำราญมากๆใครอยากมาพักที่ณตะนาว1969นะคะสามารถจองได้เลยเรามี
ใช่ จองได้เลย
จองตรงกับเขาก็ได้
ใช
หรือจะจองตรงผ่านเว็บไซต์อื่นๆ
่ ใช
ก็ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ
่ ใช่สวยสวยสวยจริงสวยจริงสวยจริง่
ใช
แบบเขาดูแบบ ถ่ายรูปได้ทุกจุดครับแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใครสายคอนเทนต์มาห้ามพลาด
อืม
นะคะวันนี้เราสองคนขอไปก่อน
ใช่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
เออเอิงเอย
โอ๊ยโอ๊ยเลยปะ ขอใหม่ได้ปะ เมื่อกี้มาตรงนี้